ว่าพวก headless กีตาร์หรือกีตาร์ หัวตัดแบบนี้นะครับโอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมอาจารย์โดนะครับ จากช่อง Doe OverAll หรือคลิปสอนกีตาร์ของผมนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกีตาร์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ ของผมที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เลยนี่เห็นไหม นะครับ เห็นว่าไหมไม่มีหัวกีตาร์อันนี้เขาเรียกว่ากีตาร์ที่ ภาษา อังกฤษเขาเรียกว่า headless หรือว่าไม่มีหัวนั่นเองเขาเรียกว่า กีตาร์หัวตัดในภาษาไทยนะครับนะฮะโอเคเนี่ยครับเป็นตัวที่ผม ใช้เป็นประจำนะครับใน คอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตหรือเล่นแม้แต่เล่นกลางคืนอัดคลิปด้วยนะครับนะฮะนะครับโอเคนะครับลองดูอีกสักรอบหนึ่งเห็นไหมไม่มีหัวกีตาร์แล้วก็มีเห็นไหมครับ มี volume tone อย่างนี้แค่นั้นเองนะครับนะฮะฟังเสียงไปข้างต้นแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับผมจะมาแนะนำก่อนว่ากีตาร์หัวตัดอย่างเงี้ยนะครับเกิดคำถามแล้วเอ๊ะแล้วเราจะเล่น เราจะตั้งสายมันยังไงล่ะ ปกติลูกบิดมันจะอยู่ตรงหัวกีตาร์ใช่ไหมครับโอเค สำหรับอันนี้ จะมาตั้งสายตรงนี้ครับนี่คุณลองดูเห็นไหม นี่มันจะมีลูกบิด6อันเนี่ยแหละครับประจำสาย1สาย2สาย3สาย4สาย5สาย6ซึ่งเขาจะมาตั้งสายตรงนี้แทนนะครับสำหรับก็เรียกว่าพวก headless กีตาร์หรือกีตาร์ หัวตัดแบบนี้นะครับโอเคนะครับ สิ่งที่ได้ก็จะ ประหยัดเนื้อที่ขึ้นนะครับตัวเล็ก คุณจะเห็นว่าตัวมันเล็ก เพราะหัวกีตาร์หายไปนะครับนะฮะก็เลยมาตั้งสายตรงนี้หมุนได้เลยครับหมุนได้ตาม นะ ที่ต้องการนะครับตั้งสายตรงนี้แล้วนะเข้าใจความหมายแล้วนะครับส่วน ยี่ห้อนี้เขาเรียกว่า Steinberger อันนี้มองไม่เห็นเขาเรียกมองไม่เห็นอะไรนะ ยี่ห้อแล้วเพราะว่า ตัวนี้ นะครับสีหายไปแล้วใช้มานานมากตัวนี้อยู่กับผมน่าจะประมาณ10 กว่าปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสีเนี่ยมันเลยลอกออกไปตามกาลเวลานะครับหรือว่าอันนี้เห็นไหมคุณเห็นว่าน่าจะเป็นลายตาไม้ มันก็เลย ลอกออกไปตามลายไม้ของมันนะครับยี่ห้อตรงนี้ก็เลยหายไปด้วย นะครับโอเค ทีนี้คุณอยากดูว่าเอ๊ะแล้วส่วนประกอบวิธีการทำงานของไอ้เจ้ากีตาร์ตัวนี้มันทำยังไงกีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็หนึ่งเลยก็คือดูก่อนตัวนี้ คอเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ามันเงาเงาเห็นไหม มันเงามากเลย เพราะมันไม่ใช่ไม้ครับ มันคือ กราไฟต์ กราไฟต์คืออะไรหรอ กราไฟต์เนี่ยนะครับมันเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีความแข็งแรงสูงมากและก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับ ก็บอกว่ามันแข็งแรงถึงขนาดที่แบบว่าอะไรนะ คนขึ้นไปยืนไปเหยียบมันไม่หักเลยนะคอเนี่ยมันแข็งแรงมากนะฮะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดอ่อนตรงไหนนะครับว่ากีตาร์ตัวนี้มันมีจุดข้อเสียตรงไหนอันนี้บอกโอ้คอมันแข็งแรง นะครับแต่มันไม่ใช่ไม้นะครับโอเคเห็นไหม ต่อคอแบบอันนี้เขาเรียกว่า bolt on คือใช้น็อตนั่นแหละฮะแต่ตรงนี้มันเป็นหกเหลี่ยมนะครับขันเข้าไปเลย ใช้น็อตขันเข้ากับตัว body ซึ่งเป็นไม้ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับถ้าจำสเปคไม่ผิดมะฮอกกานีทั้งชิ้นน่าจะเป็น สองชิ้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วนะทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะ ฟังเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดคุณเคยดูคลิป การแนะนำการใช้กีตาร์ไฟฟ้าของผมไปแล้วเรื่องของ Strat นะครับ Strat หรือ Stratocaster อันนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูขึ้นลิงก์ให้ดูคุณลองไปหาดูนะครับอันนี้มีการทำงานที่คล้ายๆกันนะครับก็คือ ถ้าเป็น Strat หรือ Stratocaster มันจะมี3ปุ่ม นะฮะแต่ทีนี้มันจะมีแค่2ปุ่มตรงนี้ หมุนได้เลย นะครับอันนี้ข้างบนคือ volume volume คืออะไรครับความดังเบา นี่ก็ปิดเห็นไหม เห็นไหมครับ ควบคุมความดังเบานะ ทีนี้ อันนี้ได้แล้วอันนี้ก็เรียกว่าโทนลองฟังเสียงดูนะโทนคืออะไรคือความทุ้มแหลมถ้าเราปิดมัน คุณจะได้ความแหลมออกมาผมจับคอร์ดซะก่อนนะ เห็นไหม มันก็จะควบคุมความทุ้มแหลมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอกีตาร์สไตล์นี้ที่มันมี2ปุ่มนะครับจำไว้เลยคือ volume กับโทนก็แค่นั้นเองนะฮะ นะครับ volume กับโทนเพราะฉะนั้น กีตาร์ที่มันมีสไตล์อย่างนี้อาจจะมีหลายรุ่นนะครับอย่างเช่นพวก Washburn N4 หรือว่าพวกกีตาร์ร็อกหลายๆแบบที่มันเป็น สอง volume เพื่อลดความ ยุ่งยากในการปรับนะครับก็คือ volume แค่1 volume 1โทนแค่นั้นเองส่วนอันนี้คืออะไรเหรอคุณเห็นไหมสวิตช์5ทางผมเคยพูดไปแล้วในเรื่องของตอนปุ่มของ เรื่องของกีตาร์ไฟฟ้าตัว คลิปแรกคือ Strat นะครับทีนี้ก็คือเราจะเล่นยังไงก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นปิกอัพตัวบนเลือกปิกอัพตัวบนคือตัวนี้ ส่วนแก๊กนี้เห็นไหม เลือก2ตัวนี้ ส่วนแก๊กนี้เลือกตรงกลาง ส่วนแก๊กนี้ เลือก 2 ตัวนี้และ จากนี้เลือกตัวนี้ตัวเดียวแล้วผมจะลองเล่นให้ดูว่าแต่ละเสียงให้ออกมาเป็นยังไงนะครับลองดูกันนะลองดูนะครับ ปิกอัพแก๊กตัวบน เห็นไหมครับ พอมาแก๊กที่2ผสมกัน เสียงต่างกันเนอะ แก๊กที่3ตัวนี้ แก๊กที่4คู่นี้ และ แก๊กที่5คู่นี้ คุณจะฟังดูว่าเอ๊ะตัวนี้โอ้โหเสียงมันแปลกๆมากเลยเสียง clean มันแปลกๆมากเลยคือเสียงแบบเสียงตีคอร์ดมันไม่ค่อยเพราะ แน่นอนครับกีตาร์ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เล่นร็อกนะครับปิกอัพออกมาจะค่อนข้างแรงมากเลย2ตัวนี้ถ้าคุณเห็นปิกอัพตัวนี้เนาะเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามันเป็น humbucking นะแต่เขาเรียกว่า mini hum humbucking คืออะไรคือแบบเป็น2อันอย่างเงี้ย คู่กันอย่างเงี้ยนะ humbucking ปิกอัพตัวเนี้ยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกปิกอัพตัวรับกีตาร์สัญญาณเสียงเนี่ย humbucking จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าทีเนี้ย เขาต้องการให้มันแรงเหมือนกัน2ตัวเนี้ยแต่ว่าประหยัดเนื้อที่ถ้าคุณยัดไป3ตัวมันแน่นเห็นไหมเขาก็เลยทำให้มันเป็น mini hum คือ ลดขนาดลงมานะครับแต่คุณดูดีๆตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็นคอย2อันหรือ คอย2อันมาแต่มาบีบกันให้มันอยู่ในช่องเดียวกันเรียกว่า mini hum นะครับเสียงมันก็จะแรงถามว่าแรงหรือยังไงเหมาะกับพวกเสียงแตกอะครับ แต่เนี้ยมันก็เลยแบบว่า ถูกออกแบบมาให้เล่นร็อกซะเยอะนะตัวเนี้ยนะครับผมเอาไปเล่นร็อกเยอะมากนะครับ mini hum 2ตัว หรือบางรุ่นก็อาจจะเป็น humbucking เอ้ยเป็น single coil คือเป็นแบบตัว Strat ที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับก็คือเป็น คอยอันเดียวเป็นเสียงอันเดียวเสียงก็จะเบาบางเพราะขึ้นนะครับเวลาเล่นเสียง clean มันก็จะเพราะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กีตาร์ถ้าคุณอยากจะให้มันครอบคลุมอ่ะมันควรจะต้องมีทั้ง single coil นะครับแล้วก็ humbucking แต่ตัวนี้มันเป็น mini hum นะมันก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึง เสียงก็จะเป็นลักษณะนี้นะโอเคนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับเนี่ยแหละครับนี่คือ การหลักการทำงานของมันง่ายๆและตัวนี้ก็คือ ใส่แจ็คสำหรับจิ้มเข้าไป ให้เราต่อเข้าแอมป์กีตาร์ได้เลยโดยตรง เนี่ยครับเห็นไหมง่ายเลยไหมตัวนี้ไม่มีอะไรมากสายที่ผมบอกแล้วนะครับใช้สายแล้วก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะใช้สาย กีตาร์ไฟฟ้าปกติได้ไหมจริงๆใช้ได้นะครับจริงๆตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ใช้แบบเขาเรียกว่าสายแบบที่มันมีหมุด2ด้านเขาเรียกว่า double bond แต่ทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยสีทองทองนี่ไหมเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ไว้สำหรับแปลงให้ใส่สายกีตาร์ไฟฟ้าปกติได้นะครับคือสอดสาย จิ้มสายขึ้นไปแล้วก็ล็อกด้วยหกเหลี่ยมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมหกเหลี่ยม นั่นแหละครับ มันก็จะใช้สายไฟฟ้าปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งสายกีตาร์แบบ double bond และปกตินะครับลองมาดูก่อนทีนี้เรามาดูเสียงมันแน่นอนครับ เสียงมันค่อนข้างจะออกไปทางแบบว่าร็อกๆซะหน่อยหรือหนาๆนิดนึงนะครับผมลองให้เล่นปิกอัพตัวบนก่อนมันเหมาะเล่นแบบเพลงไหนแบบแนวแจ๊สได้นะ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยตัวบนๆก็จะหนานุ่มๆหน่อยนะครับส่วนคู่นี้เสียงมันก็จะให้ออกไปทางอีกแบบ คมขึ้นมาอีกนิดนึง มีความเนอๆของเสียงเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ตรงกลาง อาจจะฟังดูคล้ายๆแบบว่ามีความแบบทแวงทแวงนิดๆแต่มันจะเป็นทแวงแบบที่ไม่ใช่ Fender นะ เห็นไหมครับส่วนอันนี้ก็จะให้อีกแบบหนึ่งนะครับ คู่นี้ ส่วนตัวนี้โอ้โหเสียงมันแหลมเป๊ะปี๊บเลยเห็นไหม เสียงมันแหลมเป๊ะปี๊บเลยฮะ นึกออกไหมครับลืมบอกไปตัวนี้สามารถตัดคอยได้ดึงปลั๊กนี้ขึ้นมา เห็นไหมดูดีๆมาดู นะครับไว้ทำอะไรไว้สำหรับตัดคอยตัวนี้ครับปกติมันจะเป็น2คู่คอยคู่2อันเนอะแต่ทีนี้เขาใช้เป็น พอดึงขึ้นก็จะใช้คอยเดี่ยวเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าตัดคอยซิงเกิลตัดคอย single coil ถ้าปิดนี้ ตัดคอย กับ humbucking เสียงมันต่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับผมก็เลยอยากจะให้คุณดูว่าเอ้ยเนี่ยมันคือ การทำงานของกีตาร์หัวตัดทีนี้ มาดูเสียงแตกกันบ้างเอาเลยนะครับแบบ overdrive ดูก่อน ใช้ตัวล่างเห็นไหมตัวบน เห็นไหมครับมาดูตัวกลางกันว่าตัวกิ๊กแก๊กอื่นมา แล้วก็ เห็นไหมพอเข้าเสียงแตกตัวนี้ค่อนข้างจะออกไปทางร็อกมากๆร็อกแบบ ดิบๆเนื้อๆอเมริกันซะหน่อยพอใส่เสียงแตก high gain เข้าไปจะเป็นแบบไหนลองฟัง นะครับ เสียงค่อนข้างจะเป็นร็อกเลยนะพอเล่นร็อกแล้วมันฟังดูมันเข้ามากเลยนะเห็นไหมใส่ delay ก็ เห็นไหมครับโอ้โหเสียงค่อนข้างจะเป็นร็อกแบบชัดเจนชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ยนี่คือกีตาร์ Steinberger นะครับ รุ่น GR4 นะครับตัวนี้นะครับคอเป็น กราไฟต์เนื่องจากเสียงมันเป็นคอมันเป็นกราไฟต์มันจะไม่เหมือนเสียงคอไม้สักเท่าไหร่แต่ body เป็นไม้ นี่แหละครับนี่คือข้อเสียถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับตัวนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วของผมเนี่ยเพราะว่า ตัวนี้คอแข็งจริงคอแต่ว่าเผอิญวันนั้นผม ให้คนรู้จักถือช่วยหิ้วแล้วเผอิญวันนั้นส้นสูงเขาหัก เขาก็ล้ม แล้วก็ทับกีตาร์ผมตัวเนี้ยแล้วก็คือ body <laughs> มันแตก ตอนที่มันยึดคอนี่มันแตกเลย คอไม่หักนะแต่ body แตกผมก็เลยต้องไปซ่อมมานะครับซ่อมอาจจะแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ผมซ่อมเอาแค่ใช้งานได้นะครับเนี่ยมันก็เลยเนี่ยข้อเสียของมันคือตรงนี้ครับมันแข็งก็จริงอีกอย่างหนึ่งที่ อยากให้ดูตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อกีตาร์หัวตัดนะอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยครับไอตัว หย่องของมันเนี่ยนะครับที่มันตั้งสายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับมันจะมีแรงตึงค่อนข้างเยอะ ใช้ไปนานๆมันจะมีเกลียวมันอาจจะแข็ง แข็งมากๆเลยนะมันใช้ค่อนข้างว่าแข็งมากๆบางทีเราหมุนไม่ค่อยจะไปเลยเนี่ยครับยิ่งกีตาร์อะไรถูกนี่คือวันนี้ สนนราคานะครับ ตอนที่ผมซื้อมา 70,000 กว่าบาทนะฮะ ตัวนี้ 70,000 กว่าบาทบางรุ่นเป็นแสนเลยนะ ไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นอะไหล่รุ่นแบบไม่สูงมากมันยังหมุนแบบ พอใช้ไปนานๆก็หมุนยากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกีตาร์แบบหลายๆรุ่นที่เขาทำออกมาแล้วใช้อะไหล่ไม่ดีอ่ะอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้ แต่ว่าถามว่าแก้ไขได้ไหมก็แก้ไขได้แต่นี่คือข้อเสียของกีตาร์หัวตัดครับ ที่ผมเจอมานะนึกออกไหมฮะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับโอเคนะ นี่คือข้อเสียของมันแหละโอเคอันนี้นะครับอันนี้คือแนะนำคร่าวๆสำหรับ กีตาร์ Steinberger กีตาร์หัวตัดของผมนะครับหรือ อาจจะเอาเป็นแนวทางสำหรับการเอาไปใช้ หลายๆการซื้อหลายๆยี่ห้อก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Steinberger ก็ได้นะครับมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยนะครับลองไปหาดูแล้วกันราคาตามคุณภาพนั่นแหละครับลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ